สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนเรื่องอาณาจักรพืช Kingdom Plantae ค่ะ ในรายวิชาชีววิทยาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ซึ่งในบทเรียนนี้นะคะ มิตรก็จะได้มีการแบ่งชุดการเรียนรู้ออกเป็นทั้งหมด 2 ชุดค่ะ โดยทั่วไปค่ะลักษณะของโครงสร้างพืชนะคะ ที่เราจะศึกษาในบทเรียนนี้ค่ะ เราก็จะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มพืชที่มีท่อลำเลียง กับกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงค่ะ ซึ่งจากบทเรียนที่ผ่านมานะคะ เราจะสังเกตหรือเราจะทราบได้ว่าในสิ่งมีชีวิตบางชนิดค่ะ ก็จะมีโครงสร้างนะคะ หรือลักษณะยกตัวอย่างเช่นในโครงสร้างของผนังเซลล์หรือ cell wall ค่ะ ในบางชนิด หรือในสิ่งมีชีวิตบางชนิดค่ะ ก็จะมีโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายพืชนะคะ หรือในสิ่งมีชีวิตบางชนิดค่ะ สามารถที่จะสร้างอาหารได้เองนะคะ เกิดขึ้นภายในเซลล์ เช่นเดียวกับโครงสร้างของพืช ดังนั้นในบทเรียนนี้นะคะ เราก็จะมาศึกษาในโครงสร้างของพืชค่ะ ที่ไม่มีระบบท่อลำเลียง เราจะมาดูนะคะว่าภายใต้พืชที่ไม่มีระบบท่อลำเลียงประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตพืชจำพวกอะไรบ้าง และมีประโยชน์ในด้านอาณาจักรนะคะ หรือในโครงสร้างที่เป็นระบบนิเวศอย่างไรบ้าง เราไปติดตามกันเลยค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เราพบในอาณาจักรพืช หรือ Kingdom Plantae ค่ะ ดังนั้นในก่อนหน้านี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ได้มีความเชื่อว่ากลุ่มอาณาจักรพืช หรือในบรรดาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ ที่มีการจัดอยู่ในอาณาจักรพืช มีวิวัฒนาการมาจากกลุ่มสาหร่ายที่เป็นจำพวกคาโรไฟค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่เราพบว่ามีองค์ประกอบของสารสีเขียว นั่นก็คือจำพวกสารคลอโรฟิลล์นะคะ หรือที่มีโครงสร้างของเม็ดคลอโรพลาสต์ที่จะสามารถสร้างอาหารหรือสามารถสังเคราะห์แสงได้ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ ก็จะมีการปรับสภาพนะคะ หรือมีการปรับตัวนะคะ ที่เคยอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ขึ้นมาอยู่บนบกค่ะ โดยการสร้างคุณสมบัติต่างๆ ที่จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ในภาคพื้นบกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างคิวตินขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมีการเคลือบชั้นผิวในส่วนของใบค่ะทำให้โครงสร้างของการระเหยน้ำนะคะ หรือแม้แต่การกักเก็บรักษาความชุ่มชื้นก็จะมีการเกิดขึ้นค่ะ หรือในโครงสร้างที่เป็นในส่วนของทั้งลำต้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นใบในบางโครงสร้างที่เราเรียกว่า cuticle นะคะ ก็จะเป็นอีกโครงสร้างหนึ่งที่เป็นอวัยวะหรือเป็นโครงสร้างส่วนหนึ่งที่มีการพัฒนานะคะ จากโครงสร้างที่ก่อนหน้านี้ เราเชื่อว่ามันอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ และมีพัฒนาการหรือวิวัฒนาการขึ้นมานะคะ อยู่ในชั้นบกค่ะ ดังนั้นโครงสร้างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสารคิวติน หรือโครงสร้างที่เป็น cuticle ค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างในอาณาจักรพืชนะคะ หรือในสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ และการเกิดสโตมาตาหรือการคายน้ำที่เกิดขึ้นค่ะ รวมถึงก็จะเป็นประโยชน์นะคะ ในโครงสร้างของระบบการหายใจ หรือกระบวนการในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ภายใต้ในอาณาจักรพืชค่ะ เราได้มีการแบ่งกลุ่มพืชแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มใหญ่ๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 ค่ะ คือกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียง non-vascular ค่ะ ก็ได้แก่ประเภท Division Hepatophyta กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือจำพวก Liverwort ค่ะ ต่อมา Division Anthocerophyta ก็จะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวก Hornwort ค่ะ และ Division Bryophyta กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือจำพวก Moss ค่ะ ต่อมาค่ะ ในกลุ่มที่ 2 คือพืชที่มีท่อลำเลียงนะคะ ที่มีระบบ vascular ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่ม 3 ย่อยๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มพืชที่มีท่อลำเลียงชั้นต่ำนะคะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มพืชที่เป็นแบบเมล็ดเปลือยค่ะ และกลุ่มที่ 3 คือพืชดอกค่ะ ดังนั้นในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาศึกษากลุ่มที่ 1 ก่อน นั่นก็คือกลุ่มที่ไม่มีท่อลำเลียงค่ะ ว่ามีกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะ มีลักษณะที่สำคัญอย่างไร และมีบทบาทที่สำคัญในระบบนิเวศอย่างไรกันบ้างค่ะ ลักษณะโดยทั่วไปค่ะที่สามารถพบได้ในกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนะคะ ข้อแรกค่ะ ส่วนใหญ่ในกลุ่มพืชกลุ่มนี้นะคะ มักจะมีขนาดเล็กค่ะ โดยมีโครงสร้างของสีเขียวนะคะ ที่มีการอัดตัวกันแน่น ดังนั้นภายในโครงสร้างค่ะ ก็จะมีการสร้างสารคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แล้วก็แป้งค่ะ และโครงสร้างผนังเซลล์หรือ cell wall นะคะ ก็จะส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นสารจำพวกเซลลูโลสนะคะ และมีโครงสร้างสเปิร์มที่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 2 ค่ะ ในโครงสร้างนี้นะคะ ก็จะไม่มีระบบท่อลำเลียงค่ะ และภายในเนื้อเยื่อก็จะไม่มีสารจำพวกลิกนินนะคะ ดังนั้นส่วนใหญ่ค่ะ เราจะพบว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวกที่เป็นแบบ non-vascular นี้นะคะ มักจะพบตามพื้นดินที่มีความชื้นแฉะค่ะ หรือมีความชื้นสูงค่ะ ในข้อที่ 3 ไม่มีรากใบที่แท้จริง ข้อที่ 4 ค่ะ มีโครงสร้างที่เราเรียกว่าไรซอยนะคะทำหน้าที่ในการยึดเกาะกับวัสดุที่เจริญอยู่ และได้รับสารอาหารจากจำพวกน้ำฝนนะคะ หรือฝุ่นละอองต่างๆในอากาศ หรือได้รับความชื้นในอากาศค่ะ ต่อมาในข้อที่ 5 ค่ะ ก็จะพูดถึงในระยะแกมีโทไฟต์นะคะ ที่มีความเด่นกว่าในระยะสปอโรไฟต์ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 6 ค่ะ ในโครงสร้างหรือในระยะสปอโรไฟต์นะคะ ก็จะมีช่วงอายุสั้น และสปอโรไฟต์ส่วนใหญ่ค่ะ มักก็จะเจริญอยู่บนแกมีโทไฟต์ตลอดชีวิตนะคะ ส่วนในข้อที่ 7 ค่ะ เราก็จะพูดถึงโครงสร้างของสเปิร์มนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราบอกว่าสเปิร์มสามารถเคลื่อนที่ได้ ดังนั้นในโครงสร้างนี้ค่ะ ก็จะมีการ มีโครงสร้างที่เราเรียกว่าแฟลเจลล่านะคะ 2 เส้นค่ะ โดยส่วนใหญ่ค่ะ โครงสร้างที่เป็นแบบ non-vascular นะคะ ของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ค่ะ มักจะมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ดังนั้นในกลุ่มนี้ค่ะ บทเรียนชุดแรกที่เราจะมาศึกษานะคะ เราก็จะมาศึกษากลุ่มสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรพืชที่เป็นพืชแบบไม่มีท่อลำเลียงหรือ non-vascular ค่ะ ดังนั้นในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาศึกษากลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ค่ะ ว่ามีลักษณะที่สำคัญอย่างไร และมีบทบาทต่อระบบนิเวศอย่างไร และมีโครงสร้างนะคะ ที่เราจะสามารถพบหรือนำไปใช้นะคะ ที่เป็นประโยชน์กับในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยภายใต้ในโครงสร้างของพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนี้ประกอบไปด้วย 3 division ด้วยกันค่ะ division แรกคือ division Hepatophyta กลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพวก liverwort ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ อาจจะมีการจัดกลุ่มนะคะหรือประเภทที่เป็น division Marchantiophyta ค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็น division Anthocerophyta กลุ่มสิ่งมีชีวิตค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจำพวก Hornwort นะคะ และ division สุดท้ายคือ division Bryophyta กลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือจำพวกมอสค่ะ เราก็จะไปศึกษากันต่อเลยนะคะ division แรกนะคะที่เราจะมาศึกษาในกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงก็คือ division Hepatophyta ค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นจำพวก liverwort ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะก็อาจจะมีการจัดให้อยู่ใน division Marchantiophyta ดังนั้นจากในแผนภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าลักษณะต้นนะคะหรือบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นโครงสร้างใบต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ในโครงสร้างนี้ค่ะ ก็จะมีรูปร่างนะคะ รูปทรงค่ะ ที่มันเป็นเหมือนกับรูปถ้วยนะคะ หรือโครงสร้างที่เป็นแบบกระเปาะนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูนะคะว่าในโครงสร้างที่มีรูปร่างเป็นถ้วยนี้นะคะ หรือที่เป็นกระเปาะนี้นะคะ มันเกี่ยวข้องกับในโครงสร้างที่สำคัญยังไงกับจำพวก liverwort ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูด้วยนะคะว่าพวกนี้มีลักษณะที่สำคัญอย่างไร และมีการดำรงชีวิตในระบบนิเวศของเราอย่างไรกันบ้างค่ะ ลักษณะที่สำคัญที่สามารถพบได้ใน division Hepatophyta หรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวก liverwort ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราสามารถพบกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้นะคะ ตามพื้นดิน ก้อนหิน ลำต้น หรือในใบพืชชนิดอื่น ๆ ค่ะ ประกอบกับในโครงสร้างนี้นะคะของ liverwort ค่ะ เรายังพบว่าไม่มีราก ลำต้น และใบค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ลำต้นหรือต้นทั่วไปนะคะที่เราสามารถพบได้เนี่ยจะเป็นต้นที่อยู่ในระยะแกมีโทไฟต์นะคะลักษณะที่เป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นแบบทัลลัสนะคะและน่าจะในแผนภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราจะพบว่าโครงสร้างของ liverwort ทั่วไปนะคะ ที่เราพบส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบแผ่นแบน หรือถ้าเป็นต้นนะคะ เราจะพบว่าในลักษณะต้นนั้นเนี่ยจะเป็นแบบ leafy ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 3 ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับลักษณะที่โดดเด่นในระยะแกมีโทไฟต์ที่เกิดขึ้นใน liverwort ค่ะ ดังนั้นจากในโครงสร้างนี้นะคะ ก็คือจะมีหยดน้ำมันค่ะที่เกิดขึ้นภายในโครงสร้างของมันนะคะ โดยอาจจะมีโครงสร้างที่เป็นในรูปแบบนะคะของโครงสร้างใบหรือลำต้นที่มีรูปร่างแตกต่างกันค่ะ โดยแกมีโทไฟต์จะเป็นช่วงชีวิตนะคะ หรือมีช่วงอายุที่มีอายุยืนยาวในระยะวงจรชีวิตของการดำรงชีวิตจำพวก liverwort ค่ะ เมื่อถึงเวลาก็จะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ภายในโครงสร้างนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการสืบพันธุ์นะคะ ดังนั้นในกลุ่มสิ่งมีชีวิตนี้ค่ะ ก็จะมีการสืบพันธุ์ทั้งที่เป็นแบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศนะคะ แต่ส่วนใหญ่ค่ะจะมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ดังนั้นในข้อ 4 ค่ะ เรามาดูนะคะว่าจำพวก liverwort จะมีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอย่างไรค่ะ ดังนั้นจากในโครงสร้างนะคะ จากในแผนภาพทางด้านขวามือนี้ค่ะ ลูกศรสีแดงนะคะ ที่มีชี้ไปก็จะเป็นในตำแหน่งค่ะที่เราเรียกว่า gemma cup นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีรูปร่างคล้ายไข่ คล้ายรูปดาวหรือคล้ายเลนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราไปเจอในลักษณะที่มีรูปร่างนะคะแบบไหนนะคะ ดังนั้นลักษณะนี้ค่ะที่มีการแบบว่าสร้างขึ้นมาเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ที่มีรูปร่างแตกต่างกันเนี่ยนะคะ เมื่อมันหลุดออกไปหรือได้รับละอองน้ำฝนนะคะ หรือหลุดออกไปจากในโครงสร้างเดิมเนี่ย มันก็สามารถที่จะพัฒนาหรือเกิดไปเป็นต้น liverwort ต้นใหม่ได้นะคะ หรือในบางทีค่ะ ในบางกรณีนะคะในโครงสร้างนี้ค่ะ อาจจะเกิดจากการฉีกขาดนะคะทำให้ส่วนของเนื้อเยื่อเนี่ยหลุดไป ดังนั้นในโครงสร้างเนื้อเยื่อนี้ก็จะสามารถเจริญเติบโตไปเป็นต้น liverwort ต้นใหม่ได้ค่ะ ต่อมาค่ะในเรื่องของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ที่เราพบจากด้านขวามือค่ะ ที่เป็นลูกศรสีแดงชี้ไปนะคะ ที่มีรูปร่างคล้ายกับร่มนี้นะคะ มันก็จะอาศัยนะคะที่เป็นโครงสร้างของแกมีโทไฟต์ค่ะ โดยมีการสร้างนะคะโครงสร้างนี้ที่เราเรียกว่า archegoniospore ค่ะ ซึ่งก็จะมีรูปร่างคล้ายร่มนะคะ ดังนั้นจากในแผนภาพทั้งสองแผนภาพนี้ค่ะ เราก็ถือว่าเป็นอวัยวะหรือโครงสร้างส่วนหนึ่งนะคะ ในการสืบพันธุ์หรือในการเพิ่มจำนวนปริมาณค่ะ โดยถ้ามีรูปร่างคล้ายแบบเป็นถ้วยนะคะ อันนั้นจะเป็นโครงสร้างที่เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และถ้ามีรูปร่างคล้ายร่ม หรือในระยะแกมีโทไฟต์ก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ ค่ะ และจากในแผนภาพนี้นะคะ เราก็จะมาดูระยะต่างๆนะคะ ที่เราจะสามารถพบได้ในโครงสร้างของ liverwort ค่ะ ในภาพกอไก่นะคะ ก็จะเป็นภาพที่แสดงถึงแกมีโทไฟต์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีโครงสร้างเป็นแผ่นนะคะ ที่เราเรียกว่า thallus นะคะ ส่วนในภาพขอไข่ค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างของต้นนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นต้นแบบว่า leafy นะคะ ในขณะที่ภาพคอควายค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างของ oil body นะคะ หรือหยดน้ำมันที่พบในโครงสร้าง รวมถึงก็จะมีเม็ดคลอโรพลาสต์นะคะ สีเขียวที่อยู่ในโครงสร้างนี้ด้วยค่ะ ส่วนข้ององูค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างของก้านชูนะคะ ของเพศผู้ค่ะ ก็จะมีโครงสร้างลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบท่อนแบบนี้ ในขณะที่ภาพจอจานค่ะ ก็จะเป็นก้านชูที่เป็นของเพศเมียนะคะ และภาพสุดท้ายภาพชอชิงค่ะ ก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงในระยะสปอโรไฟต์นะคะ ที่ไปเจริญเติบโตในแกมีโทไฟต์ค่ะและนี่ก็จะเป็นภาพนะคะที่เราสามารถพบเจอได้นะคะ ในช่วงชีวิตหรือในช่วงระยะต่างๆ ที่พบในโครงสร้างของจำพวก Division Hepatophyta หรือในกลุ่มสิ่งมีชีวิตจำพวก Liverwort ค่ะ ค่ะจากในแผนภาพนี้นะคะ เราก็จะมาเพิ่มเติมถึงการสืบพันธุ์ค่ะ ซึ่งจากในแผนภาพถ้าใครยังจำได้นะคะ ถ้าเรามองไปนะคะในแผ่นนะคะ หรือบนต้นในโครงสร้างของ liverwort นะคะ ถ้ามีรูปร่างคล้ายกับเป็นถ้วยนะคะหรือเป็นลักษณะที่เป็นรูปดาวนะคะ หรือเป็นแบบเลนคล้ายเลนแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเราจะพบโครงสร้างนี้ที่เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ดังนั้นตำแหน่งนี้พอจำได้ใช่ไหมคะ เราก็จะมีโครงสร้างนะคะการสร้างที่เราเรียกว่ามันเป็นแบบการสร้างเจมมานะคะ ตัวนี้นะคะ นิดไฮไลท์เป็นสีเหลืองไว้ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นกันได้ชัดเจนบ้างไหมคะ นะคะ ในภาพด้านซ้ายมือนี้นะคะอันนี้แหละค่ะ ก็จะมีกลไกในการสร้างแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นแบบ gemma cup ค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างที่ เป็นเหมือนกับภาชนะเนาะ เหมือนกับเป็นรูปทรงที่เป็นแบบถ้วยนะคะ หรือถ้าเป็นในโครงสร้างที่เป็นแบบเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ที่มิดไฮไลท์ไว้นะคะ เป็นแผ่นแบนๆ เราก็จะเรียกโครงสร้างนี้ว่าเป็นแบบทัลลัสนะคะเป็นโครงสร้างแบบนี้นะคะ ดังนั้น จากในแผนภาพทั้งสองแผนภาพนี้นะคะ เราก็จะพบโครงสร้างที่เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครบทั้ง2ลักษณะเลยค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องนะคะ จากในแผนภาพนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ ก็จะมีทั้งที่เป็นสปอโรไฟต์นะคะ ต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นจากในแผนภาพค่ะ แน่นอนว่ามันก็จะมีในส่วนที่เป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ที่เป็นทั้ง egg แล้วก็สเปิร์มค่ะ ดังนั้นเรามาดูนะคะว่าเราจะเห็นได้ยังไง หรือเราจะพบได้ยังไงว่าในโครงสร้างนี้นะคะ ต้นไหนหรือในส่วนไหนมันเป็น เพศผู้หรือเพศเมียนะคะ จากในแผนภาพค่ะทางด้านซ้ายมือนะคะ และกันง่ายๆค่ะ ถ้ามีโครงสร้างคล้ายกับร่มพอจำได้ไหมคะ ก็จะมีการสร้าง archegoniospore ค่ะ ในภาพด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะ ของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น egg ค่ะ คือเพศเมียนั่นเอง ในขณะที่ภาพด้านล่างนะคะก็จะมีรูปร่างคล้ายร่มเหมือนกัน แต่เป็นเหมือนแบบร่มที่กลางนะคะ ที่หงายขึ้นนะคะ ไปที่เป็นแบบแผ่นแบนๆนะคะ ก็จะมีกลไกในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือที่เป็นโครงสร้างของสเปิร์มค่ะ ดังนั้นมันก็จะเป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถ ที่จะเป็นการเพิ่มปริมาณหรือการสืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นในโครงสร้างของ Liverwort ค่ะ ต่อมาใน division ที่ 2 ค่ะ มีชื่อเรียกว่า Anthocerophyta ค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เราเห็นในแผนภาพนี้นะคะ หลักๆก็จะเป็นจำพวก Hornwort ค่ะ ดังนั้น horn แปลว่าอะไร horn นะคะ ถ้าเราจะแปลมันก็แปลว่าเขาค่ะ ซึ่งในโครงสร้างของพืชนะคะ ที่เราเรียกว่า hornwort นี้ค่ะ เราก็จะพบว่าในโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตกลุ่มนี้นะคะ มันก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับมีเขาเนี่ยยื่นออกมานะคะ หรือมีลักษณะที่เป็นเหมือนแบบเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าในโครงสร้างของลักษณะที่สำคัญ การดำรงชีวิตนะคะ ในระบบนิเวศเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันเลยค่ะ ลักษณะที่สำคัญที่สามารถพบได้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราพบว่าสปอโรไฟต์มีรูปร่างเรียวยาว คล้ายกับเขาสัตว์สีเขียวนะคะ อีกทั้งยังพบว่ายังมีเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้โครงสร้างของสปอโรไฟต์นะคะ สามารถเจริญเติบโตได้อย่างไม่จำกัด หรือสามารถมีความยาวขึ้นไปได้เรื่อยๆค่ะ ในขณะที่ข้อที่ 2 ค่ะ แกมีโทไฟต์ก็จะมีรูปร่างกลมนะคะ หรือมีรูปร่างออกไปทางด้านรีหรือแบน โครงสร้างสีเขียวค่ะ ดังนั้นในโครงสร้างของ hornwort นี้นะคะ ส่วนใหญ่ค่ะก็จะเป็นแบบ unisexual นะคะ โดยมีการสร้างอวัยวะสืบพันธุ์บริเวณด้านบนของทัลลัสค่ะ และข้อ 3 ค่ะ ในเรื่องของการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นวิธีการที่เราเรียกว่า fragmentation นะคะ หรือเป็นแบบท่อนหรือเป็นการหักท่อนนั่นเองค่ะ และ division สุดท้ายค่ะ ภายใต้ในกลุ่มพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงได้แก่ division Bryophyta ค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เราจะพบหลักๆ ก็คือจำพวกมอสนะคะ ดังนั้นจากในแผนภาพค่ะ ทางภาพซ้ายมือและขวามือนะคะ เราก็จะเป็นโครงสร้างที่เราสามารถมีได้หรือพบได้ในโครงสร้างของมอสค่ะ ดังนั้นเรามาศึกษาในภาพด้านซ้ายมือก่อนนะคะ ภาพด้านซ้ายมือค่ะก็จะเป็นภาพนะคะ ที่เราพูดถึงเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ the structure of a moss ค่ะ เรามาดูนะคะว่าภายใต้ต้นมอสนะคะที่เราเจอกันนะคะ ตามธรรมชาติ ตามร้านขายสวนถาดทั่วไปนะคะ มีโครงสร้างที่สำคัญยังไงบ้างในต้นมอสนะคะ อันแรกค่ะก็คือจะเป็นโครงสร้างที่เราเรียกว่าแคปซูลนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่มีการยืดออกมานะคะในการเจริญเติบโตสุดค่ะในขณะที่ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของ stalk ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับก้านชูขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่โครงสร้างที่เป็นตัวแคปซูลนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่เป็นตัวของ stalk นี้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งนะคะ ในที่เราเรียกว่าตำแหน่งของสปอโรไฟต์นะคะ ก็จะเป็นในตำแหน่งนี้นะคะ มันก็จะมีการคาบเกี่ยวนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ในระยะนี้นะคะ ที่มีไฮไลท์เป็นสีฟ้านะคะในตำแหน่งนี้นะคะ มีความยาวแค่นี้นะคะ ส่วนลักษณะโดยทั่วไปนะคะที่เรามักจะเจอนะคะ หรือเห็นทั่วไปก็คือจะเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับเส้นขนสีเขียวใช่ไหมคะ ในตำแหน่งนี้ค่ะก็จะเป็นตำแหน่งนะคะในโครงสร้างนี้ที่เราเรียกว่าเป็นในแกมมีโทไฟต์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสภาพที่เหมือนกับมีโครงสร้างนะคะ คล้ายกับลำต้นนะคะหรือคล้ายกับโครงสร้างใบที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วอีกโครงสร้างหนึ่งที่สามารถพบได้ในต้นมอสนั่นก็คือโครงสร้างไรซอยนั่นเองนะคะ ดังนั้นโครงสร้างไรซอยนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นการช่วยยึดเกาะนะคะ หรือช่วยยึดในส่วนที่มันเข้าไปอาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นในโครงสร้างของภาคพื้นดินต่างๆนะคะ ดังนั้นในโครงสร้างมอสมีเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ หรือตามพื้นที่ชื้นแฉะต่างๆ ดังนั้นเดี๋ยวในสไลด์ต่อไปค่ะ เราจะมาดูว่ามันมีลักษณะที่สำคัญยังไง และมีบทบาทที่สำคัญอย่างไรในระบบนิเวศของเราค่ะ ลักษณะโดยทั่วไปที่เราจะสามารถพบได้นะคะในต้นมอสค่ะ ข้อแรกค่ะ เราพบว่ามอสมีวงจรชีวิตที่เป็นแบบสลับนะคะ โดยมีระยะแกมีโทไฟต์ที่มีความชัดหรือมีความโดดเด่นมากกว่าระยะสปอโรไฟต์ค่ะ ดังนั้นส่วนใหญ่นะคะ ต้นมอสที่เราพบทั่วไปค่ะ ก็จะเป็นต้นที่อยู่ในระยะแกมีโทไฟต์หรือเป็นต้นที่มีแกมีโทไฟต์ค่ะ ต่อมาในข้อที่2ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับลักษณะใบนะคะ หรือลักษณะต้นของต้นมอสนะคะ ที่เราพบค่ะ เราบอกว่าส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะมีโครงสร้างใบหรือทารัสนะคะ สีเขียวที่เป็นต้นตั้งตรงนะคะ หรือเราจะเรียกว่าเป็นแบบ leafy shoot นะคะ โดยมีการอัดตัวกันแน่นคล้ายพรมนะคะ มีความอ่อนนุ่ม มีความละเอียดนะคะ ดังนั้นในโครงสร้างของต้นมอสนี้นะคะ เรายังพบว่ายังไม่มีใบ ไม่มีลำต้น แล้วก็ไม่มีรากที่แท้จริงค่ะ แต่ก็จะมีส่วนที่เราเรียกว่ามีความคล้ายกับลำต้น หรือมีความคล้ายกับใบนะคะ ที่เราพบว่าอยู่ในโครงสร้างนะคะ ที่เป็นในส่วนของจำพวกแกมีโทไฟต์มากกว่านะคะ และอีกโครงสร้างหนึ่งที่สำคัญก็คือมีโครงสร้างของไรซอยค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการยึดกับวัตถุหรือยึดกับพื้นดินนะคะ ที่โครงสร้างของต้นมอสเนี่ยมีการเจริญเติบโตค่ะ แล้วข้อที่3ค่ะ พืชชนิดนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเซลล์2แบบด้วยกันค่ะ โดยเซลล์แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงหรือในการสร้างอาหารค่ะ ในขณะที่อีกเซลล์หนึ่งนะคะ หรือเซลล์ที่2ค่ะ จะทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำค่ะ ลักษณะที่สำคัญในข้อที่ 4 ค่ะ สปอโรไฟต์ของมอสจะมีการเจริญบนต้นแกมีโทไฟต์และจะได้รับอาหารจากต้นแกมีโทไฟต์ไปตลอดชีวิตค่ะ ในขณะที่ข้อ 5 นะคะ เราก็จะมาพูดถึงต้นสปอโรไฟต์นะคะของมอสค่ะ เราพบว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือส่วนด้านในสุดนะคะ เราเรียกว่าส่วนโคนค่ะ ก็จะมีการฝังตัวอยู่ในต้นแกมีโทไฟต์นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนก้านนะคะ หรือตรงส่วนที่มีการชูนะคะ ในส่วนของตัวอับสปอร์ค่ะ ก็เราสามารถที่จะพบได้นะคะ อาจจะสั้นหรือยาวก็ขึ้นอยู่กับชนิดของต้นมอสค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ เราเรียกว่าส่วนของแคปซูลหรืออับสปอร์นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ยื่นออกมานะคะ อยู่ชั้นบนสุดค่ะ ดังนั้นในโครงสร้างนี้นะคะ ก็จะมีการสร้างสปอร์อยู่ด้านในค่ะ โดยสปอร์ส่วนนี้นะคะ ก็จะเจริญไปเป็นแกมีโทไฟต์ค่ะ ส่วนต้นสปอโรไฟต์ก็จะตายไป ดังนั้นสปอโรไฟต์ของมอสจึงมีอายุสั้นมากกว่าในระยะแกมีโทไฟต์ค่ะ ค่ะและจากในแผนภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนภาพสำหรับวัฏจักรนะคะ ที่มีวงจรแบบสลับของต้นมอสค่ะ นั่นก็คือมีการสืบพันธุ์นะคะ ทั้งที่เป็นแบบอาศัยเพศกับไม่อาศัยเพศนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกระบวนการที่เป็นในโครงสร้างส่วนหนึ่งนะคะ ดังนั้นจากในแผนภาพค่ะ เราก็จะเห็นลักษณะที่สำคัญหลักๆนะคะ ของโครงสร้างของต้นมอส ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ศึกษาไปแล้วนะคะ ในข้างต้น ดังนั้นหลักๆก็คือจะเป็นโครงสร้างของสปอโรไฟต์นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนนี้นะคะหรือที่เราเรียกว่าอับสปอร์ ดังนั้นในตำแหน่งนี้ก็จะมีการสร้างสปอร์เกิดขึ้นนะคะ หรือในส่วนที่มีไฮไลท์สีเหลืองอันนี้ไว้นะคะ ก็จะเป็นส่วนที่ เราเรียกว่าแกมมีโทไฟต์หรืออยู่ในระยะแกมมีโทไฟต์ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเราจะพบเจอในระยะที่มันที่โครงสร้างของต้นมอสเนี่ยเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบแกมมีโทไฟต์มากกว่านะคะดังนั้นจากในแผนภาพนี้ค่ะก็จะเป็นการสืบพันธุ์นะคะที่เป็นโครงสร้างของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะก็จะมีกระบวนการ fertilization นะคะเกิดขึ้นที่มีโครงสร้างของตัวทั้ง male แล้วก็ female นะคะเกิดขึ้นในระยะของแกมมีโทไฟต์ที่เกิดขึ้นในต้นมอสนะคะแล้วก็จะเห็นถึงพัฒนาการนะคะของโครงสร้างในการ แบ่งเซลล์นะคะที่เป็นแบบไมโอซิสเกิดขึ้นและหลังจากนั้นก็จะมีการพัฒนานะคะไปเป็นจากโครงสร้างไปจากต้นอ่อนนะคะไปเป็นต้นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีการวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นจากในแผนภาพนี้ก็ถือว่าเป็นแผนภาพที่แสดงถึงวัฏจักรนะคะหรือการดำรงชีวิตที่เป็นแบบสลับนั่นเองค่ะ และจากในแผนภาพนี้นะคะเราก็จะมาสรุปนะคะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับในโครงสร้างของต้นมอสค่ะที่เราจะพบได้นะคะดังนั้นอย่าลืมนะคะว่าหลักๆนะคะโดยทั่วไปที่เราสามารถพบได้นะคะจากในภาพขวามือนี้ค่ะเราจะพบหลักๆส่วนใหญ่ในระยะที่เป็นแกมีโทไฟต์เท่านั้นนะคะดังนั้นก็จะเป็นในส่วนนี้ค่ะที่เราสามารถส่วนใหญ่นะคะจะพบได้นะคะในแหล่งธรรมชาติแล้วก็จะพบในลักษณะที่เป็นโครงสร้างแบบนี้นะคะ ที่เราไปจับไปสัมผัสที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นในโครงสร้างนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วนะคะมันก็จะเป็นโครงสร้างที่ ยังเป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะคล้ายลำต้นลักษณะคล้ายใบนะคะหรือมีรากที่ยังเป็นแบบไม่แท้จริงอยู่นะคะดังนั้นในขณะที่อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นส่วน เราเรียกว่าสปอโรไฟต์นะคะตัวนี้ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามนะคะที่มีโครงสร้างของสปอโรไฟต์มีการสร้างสปอร์เกิดขึ้นนะคะมีการกระจายหรือมีการสืบพันธุ์เกิดขึ้นนะคะระยะแกมีโทไฟต์ก็จะมีการเจริญเติบโตแล้วก็เด่นชัดมากขึ้นส่วนของสปอโรไฟต์ก็จะตายไปค่ะ ค่ะและจากในแผนภาพนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพที่แสดงถึง life cycle of a typical moss ค่ะก็จะเป็นไปตามลักษณะหรือชนิดของโครงสร้างมอสนะคะที่เป็นในลักษณะของการสืบพันธุ์ค่ะดังนั้นในกระบวนการปฏิสนธินะคะต่างๆมันก็จะมีโครงสร้างในที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะที่มีโครงสร้างสเปิร์มมีโครงสร้างของ egg cell ต่างๆที่เกิดขึ้นก็จะมีพัฒนาการในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะต่อไปเรื่อยๆค่ะหรือในขณะเดียวกันนะคะเราก็สามารถที่จะมาดูจากในแผนภาพทางด้านล่างซ้ายนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบ non vascular ค่ะที่เป็นประเภทของ male นะคะที่เป็นตำแหน่งของต้นเพศผู้ค่ะหรือ female นะคะที่เป็นตำแหน่งของต้นเพศเมียเราก็จะมาดูนะคะว่าลักษณะนะคะในความคล้ายคลึงหรือในความแตกต่างกันมันก็ค่อนข้างที่จะ มองนะคะค่อนข้างที่จะไม่ได้แตกต่างกันมากนักแต่ก็สามารถที่จะ บ่งบอกได้ว่าต้นไหนเป็นต้นเพศผู้ต้นไหนเป็นต้นเพศเมียนะคะและหลังจากนั้นก็จะมี โครงสร้างนะคะสำหรับในการสร้างสปอร์ในการเจริญเติบโตนะคะไปเป็นตัวอ่อนไปเป็นต้นอ่อนแล้วก็ไปเป็นต้นมอสตามปกติในวัฏจักรหรือในวงจรค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นเนื้อหาบางส่วนนะคะภายใต้อาณาจักรพืช Kingdom Plantae ค่ะซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนชุดแรกนะคะที่เรามาศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มพืชที่ไม่มีระบบท่อลำเลียงหรือเป็นชนิดที่เป็นแบบ non-vascular นะคะดังนั้นอย่าลืมนะคะหลังจากที่ศึกษาจบแล้วนะคะก็อย่าลืมทำใบงานทำแบบทดสอบค่ะแล้วก็ติดตามนะคะสำหรับในบทเรียนชุดต่อไปค่ะซึ่งในบทเรียนต่อไปนะคะเราก็จะมาติดตามภายใต้ในอาณาจักรพืชนะคะที่เป็นกลุ่มพืชมีท่อลำเลียงค่ะก็ประกอบไปด้วยโครงสร้างของกลุ่มพืชที่มีท่อลำเลียงชั้นต่ำนะคะกลุ่มพืชเมล็ดเปลือยและกลุ่มพืชดอกค่ะในวันนี้นะคะเสร็จสิ้นแล้วในชุดแรกยังไงให้ติดตามในชุดต่อไปด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ